จากกระแสข่าวใหญ่ในวงการเกมเมื่อแคนดังภายใต้ชื่อเทอร์โบถูกออกมาแฉด้วยหลักฐานมัดตัวเยอะแยะมากมาย มีหลายคนออกมาพูดในประเด็นดังกล่าวเต็มไปหมด
เทอร์โบ clan ดังในเกม Free Fire โดยมีหัวหน้า clan อย่างเจิดแม่งโกงเงินเด็กน้อย 30,000 บาท
เจ้าของแคนเทอร์โบเจิดเกมซิงกับตำแหน่งไอดอลฟรีไฟที่เพิ่งคว้าเงินรางวัลมากมายในรายการนี้กว่า 1 ล้านบาทไปครองล่อลวงและหลอกเอาเงินเด็กหญิงวัย 11 ปีสูญเงินกว่า 30,000 บาท หลังทราบเรื่องครอบครัวผู้เสียหาย เขาแจ้งความดำเนินคดีทันทีแต่กลับพบความจริงว่าคนร้ายเป็นมิจฉาชีพที่มีพฤติกรรมชอบแอบอ้างปลอมตัวนำชื่อเสียงแคลนเทอร์โบและชื่อของเจิดเกมซิงนั้นมาใช้ในการหลอกผู้เสียหายหลายต่อหลายคน
เจิดคือผู้เสียหายนะที่สังคมมองว่าเจิดและทุกๆคนใน clan นี้คือ clan ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งระยำตำบอลโกงเงินเด็ก
ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาตามล่าจับคนร้ายและแชร์ความจริงที่ทำเอาสมาชิกแคลนนับพันคนเดือดจนวางแผนออกตามล่าคนร้ายถึงบ้านพร้อมหลักฐานเปิดหน้าคนร้ายข้อมูลมัดตัวเตรียมดำเนินคดี
คดีความนี้มีความผิดตามมาตรา 341 และ 342 ติดคุก 5 ปี
เรื่องราวจะเป็นยังไงจะจับตัวคนร้ายได้หรือไม่ไปฟังเรื่องราวนี้กันแบบสดๆจากปากของจัดเกมซิงกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
เฮียเพิ่งมาถึงสตูตะกี้นี้เลยเมื่อกี้นี้เอาคนไปโรงพักมาไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะมันไปทำอะไรอีกอ่ะพี่
มันขโมยเงินบักหาอูไง 20,600 บาท
อ๋อคุณคือเด็กแค่นั้นนะพี่
แม่งขโมยเงินนี่เฮียช่างแม่งเหอะอ่ะว่ายังไงนะ
ก็คือเหมือนว่าเด็กคนเนี้ยมันอยากเข้าแคนเทอร์โบ และทีนี้มันไปสร้างสาขาปลอมแต่ว่ามันเอามาโพสต์ในกลุ่ม Facebook เจิดเกมซิ่ง ก็เหมือนว่าจ่ายตังค์เข้าแคนอ่ะพี่ค่อยๆทยอยโอนอ่ะพี่คือเหมือนไอเนี้ย
อ๋อมันเอาเงินมึงอยากเข้าแคนไหมอยากเข้าแคนก็จ่ายเงินมาจ่ายเทียนิดจ่ายเทียหน่อยจ่ายไปจ่ายมาแม่ง
พอเข้าแคนไปแล้ว อ่า
30,000 บวกเงี้ยหรอ
คือเหมือนว่ามันยืมเงินด้วยพี่สมมติยืมไป2,000ละมันก็บอกว่าพอยืมถึง30,000แล้วเดี๋ยวมันจะคืนให้ทีนี้พอมัน2,000มันค่อยๆโอนเพิ่ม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 จนถึง30,000แล้วมันก็หายไปเลยไง
ที่น่าสนใจคือเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่เด็กที่โดนโกง
ไอเด็กคนเนี้ยเท่าที่ผมดูมาอยู่ใกล้บ้านผมอายุ
11 ปี
คือคนที่ติดต่อมาหาเจิดอ่ะน่าจะเป็นน้าหรือคนในครอบครัวเขานี่แหละเพราะว่าใช้คำว่าหลานติดต่อมาทาง
พ่อแม่
LINE Official เจิด
ครอบครัวเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้ครอบครัวเลยติดต่อเข้ามาในเพจของเจิดเลยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นการฉ้อโกงหลอกลวงให้เสียทรัพย์แบบนี้
อืม ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้คือเขาบอกว่าไปแจ้งความแล้วนะ
หนักนะกูจะบอกให้
ก็ใช่ไงผมก็พูดกับเจิด
แต่เขาแต่เด็กน้อย 17นะพี่
แล้วมันเพิ่งอายุ18ไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
อ๋อแล้ว 18 ด้วยอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เยาวชนด้วยติดคุกด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วตอนนี้บักหานี่คือรู้เรื่องที่เรารู้หรือยัง
ทำไมเราเพิ่ง 18
ไม่ตอนนี้ผมพูดผมนิ่งๆกันอยู่พี่
ยังพี่
ก็คือผู้เสียหายตอนนี้คือไม่อยู่แล้ว
คนพี่
ผู้เสียหายน่าจะหลับพี่
หลับพี่
คือตอนนี้เจิดทักไปเพื่อความเคลื่อนไหวเขาเพื่อจะติดตามการเคลื่อนไหวก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ติดต่อเขาได้ก็คือจะสร้างเฟซสร้างกลุ่มแล้วเดี๋ยวจะดึงพี่แก๊ซเจิดแล้วก็น้องเขาผู้เสียหายแล้วก็ผมเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวจะคุยเรื่องรายละเอียดกัน
เฮียแต่คร่าวๆก็คือประมาณนี้ส่วนรายละเอียดลงลึก
ประมาณนี้เดี๋ยวผมดึงกลุ่มได้ไหม
detail ว่าโกงกี่ครั้งแต่ละครั้งใช้วิธีการแบบไหนพูดคุยยังไงเดี๋ยวเราอ๋อมีอยู่แล้วน้องเขาส่งมาให้พร้อมกับที่ญาติเขาส่งมาให้ในเพจของเจิดใช่ไหม
มีหมดเลย เดี๋ยวดึงกลุ่มแล้วเดี๋ยวให้เจิดส่งให้ได้ไหมอ่ะ
แล้วประเด็นที่สำคัญที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือบักห่าคนร้ายเนี่ยมีตำแหน่งอะไรในแคนของเราคือแคนที่มีชื่อว่าเทอร์โบ
เจิด
ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแคนปลอมครับ
แล้วพี่เจิด
สร้างเองสร้างโดยอำเภอใจครับ
ไม่พี่คือพี่เข้าใจว่าตอนเนี้ยแบบ
แคนปลอมเลย
คือแคนผมใช่แบบ200กว่าสาขาคือมันปลอมแชทผมอะเฟซผมขึ้นมาแล้วก็ไปตอบแชทมันว่าให้เปิดแคนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโพสต์รับเด็กเข้าแคน
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ไม่สามารถ control ได้เนาะเพราะมันอยู่เหนือการควบคุมคือพอมันโตมากๆอ่ะพอมันใหญ่มากๆอ่ะมันก็จะมีพวกมิจฉาชีพที่เห็นโอกาสและช่องโหว่ตรงเนี้ยที่จะเอามาใช้ในการหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อแล้วทีนี้บักคนร้ายเรามีข้อมูลอะไรบ้างชื่อนามสกุลมันี
ใช่ตอนแรกอะ ม ชื่อนามสกุลโรงเรียน
มีพี่ โรงเรียนชื่อนามสกุล
เฟซบุ๊กครับ
เหี้ยไอ้เหี้ย
แบบเฟซมันไม่ได้ปิดอะไรเลยอะ
จริงเหรอ
ก็คิดเอาว่าโปรไฟล์เฟซมันอะใส่ชุดนักเรียนมีชื่อปักมีโรงเรียนปัก
คือบัญชีปลายทางอะไม่ใช่แค่บัญชีเดียวพี่มีสามบัญชีสี่บัญชีเลยคือมันจะแบบให้คนอื่นรับตังค์ด้วยอะ
พี่มองว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ว่าคนที่รับเงินทั้งหมดน่าจะเป็นบัญชีม้าที่ยืมมาแล้วก็แบบไม่รับรู้อะไรเหมือนอ่ะเฮ้ยไลฟ์เดี๋ยวมีคนโอนเงินมาให้นะพอดีบัญชีมีปัญหาว่ะรับเงินนั้นเราโอนให้กูต่อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเป็นไปได้ลักษณะประมาณแบบนี้ที่มันอาจจะหลังๆเริ่มกังวลว่าการรับเงินเข้าบัญชีมันคนเดียวเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการตามจับตัวหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้กูก็ไม่แน่ใจคิดเผื่อเอาไว้เฉยๆนะมี4 บัญชีเลยเหรอน้องเจิด
ไอ้
ใช่พี่รู้อะ
กูว่าคนในครอบครัวมันอะไรไม่ก็เพื่อนมันอะ
เบื้องต้นเจิดคุยกับทางผู้เสียหายที่เป็นครอบครัวผู้ปกครองของผู้เสียหายแล้วเขาว่ายังไงบ้างได้คุยกันยัง
ครับผม คุยอะพี่คุยมาพักหนึ่งเลยอะเขาก็แบบว่าแบบเขาไปแจ้งความแล้ว
ปรึกษาหารือชั่งใจช่วยกันหน่อยว่าเราจะไปในทางไหนหนึ่งก็คือเนี่ยว่ากันด้วยตามกฎหมายเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะมีหมายเรียกออกมาหมายเรียกสอบปากคำผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาก็เรียกมันถ้ามันไม่มาก็จะเป็นหมายเรียกครั้งที่2ถ้าครั้งที่2มันไม่มาก็เป็นหมายจับหมายจับเราก็สามารถเอาหมายจับเนี่ยไปแจ้งความสถานีโรงพักใกล้ที่มันอยู่แล้วก็พาตำรวจเนี่ยไปลากคอมันมาโรงพักได้เลยแล้วก็ฝากขังก็คือเข้าคุกในวันนั้นเลยนี่คือ
พี่เจิดเอาไง
step แบบแรกแบบที่2คือเราก็เรียกมาคุยก่อนไกล่เกลี่ยเจรจานั้นนู่นนี่ถ้าไม่เป็นผลก็จะกลับมาอันที่1อันที่3คือไปหามาเลย
เจิดเอาไงอะพี่
งั้นเราไม่บุกเองเลยเหรอวะพี่
ก็ถึงได้บอกเลยว่าต้องลองชั่งใจดูว่ายังไงดี
ผมก็พร้อมอ่ะ ผมพร้อมเสมอขี่มอไซค์ไป
งั้นผมว่านะทักไปไกล่เกลี่ยก่อนถ้ามันไม่โอเคผมว่าค่อยตามดีกว่าไหม
อีกวิธีการหนึ่งนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีหน้ามีตามันมี Facebook มันมีรูปมันเข้าไปคุยดีๆส่วนใหญ่มันจะหนีไม่ได้มันจะจำนนด้วยข้อมูลที่มีอยู่ถ้าสมมุติเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยเกี่ยวกับตัวมันเช่นไม่มีรูปหน้าไม่มีชื่อนามสกุลตามจับไม่ได้ 100% หนีร้อยทั้งร้อยซึ่งพอเรามีหน้ามีตามันแบบเนี้ยถ้ามันหนีมันหายประจานนี่ซวยกว่าเดิมอีกนะ
แล้วมันมีชื่อเสียงโรงเรียนด้วยไง
ใช่ถ้าเราประจานมันหน้ามัน Facebook มันชื่อข้อมูลมันจังหวัดมันมันจะไปโรงเรียนในขณะที่คนทั้งโรงเรียนรู้ว่าบักห่านี่คือขี้ขโมยมันจะกลับบ้านมาเจอกับพ่อกับแม่มันที่พ่อแม่มันรู้ว่าลูกมันเพิ่งไปขโมยของคนอื่นเข้ามามันจะต้องอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมเพื่อนออกไปกินข้าวเดินออกจากบ้านและใช้ชีวิตในสภาพสังคมที่ทุกคนต่างรู้ว่ามึงคือบักห่าขี้ขโมยนี่มันคือความร้ายแรงกว่าการที่มันติดคุกอีกนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นแล้วโดยปกติแล้วคนแบบนี้พฤติกรรมจะไม่หนีจะคุยจะยอมรับแล้วก็โอเค กูยอมด้วยหลักฐาน
เพราะว่าชื่อบัญชีก็เป็นชื่อมันด้วยแล้วก็ชื่อนักเรียนมันเลย
คือมันตรงเลยปะตรงไหม
ตรงเลยตรงกับชื่อนักเรียนเลย
ขอลิงก์ Facebook มันส่งมาหน่อยพี่ขอดูหน้ามันหน่อยสิ
เดี๋ยวส่งให้พี่
มาถึงตรงนี้แล้วเจิดว่ายังไง
ใจผมก็อยากบุกอยู่อะ
ใช่
ถ้าบุกก็บุกไปกันหมดนะเนี่ยพี่ไปกันหลายคนอยู่เด้
เพราะว่าแก๊งเราผมก็แบกเยอะแล้ว
โอ้แต่มันเหี้ยตรงที่ว่ามันเอาชื่อเสียงของเราไปทำแบบเนี้ย
นั่นแหละพี่เห็นว่าโปรไฟล์ล่าสุดอะพ่อแม่เขายังไปเม้นอยู่เลยว่าแบบไปโกงตังคนนู้นคนนี้มาสักแต่มันบล็อกพ่อแม่ก็ได้เห็น
แล้วเราเอา Facebook มาได้ยังไงมันใช้ Facebook นี่ในการพูดคุยเลยเหรอ
มันใช้ Facebook นี้ไม่พูดคุยกับผู้เสียหายเลย
แล้วมันโพสต์ในกลุ่มผมไงพี่กลุ่มชุมชนสาธารณะ
กลุ่มไอ้เจิดอะ300,000 คนนะพี่
แล้วมันไปโพสต์ว่ารับคนเข้าแคนอย่างเงี้ยพี่แล้วคนเขาแคปไปได้
โอ้โห
ส่วนมากที่เป็นหัวแคนน่าจะเป็นพวกสตรีมเมอร์
มันแบบ ออกทรงเด็กช่างอะพี่ออกทรงเด็กช่างอะ
แม่ของผู้เสียหายเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook มันข้อความเนี่ยที่พี่เปิดดูตะกี้นี้ก็คือเป็นเหมือนสลิปโอนเงินที่มันไปหลอกเอาเงินเขาลักษณะเหมือนการข่มขู่เบาๆด้วยนะขออีก500ได้ไหมเอาไว้กินข้าวข้างทางอาบน้ำเสร็จพี่จะได้ออกไปเลยพี่ไม่ได้กินข้าวขอเงินกินข้าวหน่อยไอเด็กคนนี้ก็โอนให้ธัญดาเด็กผู้หญิงเหรอคนร้ายชื่อว่าวีระชาติ
ใช่ใช่ใช่
ว่าแม่เขาบอกว่าแม่เขามาเช็คโทรศัพท์ลูกแล้วเงินหมดบัญชีเลยน่าจะเป็นผู้หญิง
เชี่ยโอเคงั้นเราปักธงกันประมาณนี้ก่อนฟังข้อมูลจากปากผู้เสียหายเองตรงๆเลยน่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนมากกว่าแล้วเรามาตัดสินใจอีกทีนึงในวันพรุ่งนี้หลังจากที่คุยกับผู้เสียหายว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องนี้
แล้วถ้าตามอ่ะพี่แล้วเขาให้ตามก็คือพี่จะไปเลยในวันต่อไปเลย
ไปพี่ก็เดี๋ยวนัดกันเนี่ยอะไรยังไงก็เดี๋ยวนัดกันถ้าเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องช่วยเหลือคนที่เป็นผู้เสียหายเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรว่าสิ่งที่เราทำมันจะมีผลกระทบอะไรยังไงเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องคนจะเชิดชูสังคมจะยกย่องผู้คนจะขอบคุณกับการกระทำที่วันนี้ทั้งหมดตรงนี้มานั่งคุยกันยอมเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะความถูกต้องจะปกป้องเราเอง
ไหนดอนเปิดกล้องให้เพื่อนดอนตัวหนาด้วย
ดอนคนไหนไหนขอดอนหน่อยขอดูขอคุยกับดอนหน่อยน้องดอนคนไหน
เ
เนี่ยน้องดอนมึงเนี่ยเปิดเลยให้มันรู้ซะบ้าง คือเราต้องเอาการใช้กำลังไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้คนยกย่องมึงเคยเห็นไหมล่ะที่มันมีคนวิ่งราวคนนึงวิ่งดึงกระเป๋าผู้หญิงไปผู้หญิงร้องให้ช่วยมีผู้ชายคนนึงวิ่งตามไปตีบักหาโจรเกือบตายมีใครเห็นใจบักโจรบ้างบักหานี่นิสัยไม่ดีเลยแม่งใช้กำลังกับโจรได้ยังไงมีปะไม่มีสุดยอดฮีโร่เอาเข็มกัดไปจะอธิบายให้เห็นภาพว่าพอเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะความถูกต้องมันจะปกป้องเราเองนี่ไงพี่เจิดตัวตึงไงถอดเสื้อด้วยไง
อ้วนเหรอพี่เจิดอ้วนผมอ้วนนี่
หัวหน้าแคน Turbor ไงช่วงนี้ก็ล่ำซ้ำแหละเพิ่งได้เงินจากอันนั้นไปไงโนหนึ่งฟรีไฟไงไอดอลอะไรนั่นน่ะนะธรรมดาแหละเนาะ ก็ต้องล่ำซ้ำมันก็นิดนึงแหละเนาะธรรมดาแหละเว้ย เอางั้นพี่ว่าพวกเราเอาตามนี้ไหม
ผมเอาลุย
โอเคแปะโป้งงานนี้เราจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าใครก็ตามที่โกงคนอื่นใครก็ตามที่เอาชื่อเสียงเทอร์โบไปทำในสิ่งที่มันเสียหายทำให้พวกเราทั้งหมดตรงนี้แก๊งเทอร์โบแล้วก็เขาเรียกว่าพันธมิตรเพื่อนๆที่รักใคร่เทอร์โบรักใคร่น้องเจิดต้องเสียหายเราจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาทำแบบนี้นี่จะเป็นจุดยืนที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าไอสัตว์พวกโกงทั้งหลายจะต้องถูกลงโทษโอเคงั้นตามนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกับผู้เสียหายคุยเสร็จเดี๋ยวเราสรุปกันว่าจะเอายังไงเอาที่ผู้เสียหายสะดวกก็นัดพี่เลยโอเคซิกแลตแปะโป้งตามนี้ดิว
เดี๋ยว
ดิวครับดิวครับ
เอากล้องนี้หน่อยพี่
ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ
ทำอะไรพี่ทำอะไรเราทำอะไร
คือตอนนี้ประเด็นสำคัญคือทางผู้เสียหายแม่งไปดำเนินเรื่องเชื่อว่าทางผู้เสียหายพี่เชื่อไปเองว่านะเขาน่าจะมีเส้นสายพอสมควรเพราะการที่จะจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้ในระยะเวลาสั้นๆขนาดนี้ได้นะต้องมีอะไรพอสมควรแล้วซึ่งเขาก็ไม่แจ้งรายละเอียดให้เราด้วยใช่ไหม
เขาไม่บอกอะไรเลยแบบก็ขักอะแปลกๆอะ
ใช่ไงเพราะฉะนั้นพี่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลแล้วการดำเนินการในครั้งนี้มันยุติลงมันสิ้นสุดลงมันจบลงแล้วเนี่ยเขาส่งข้อความมาสั้นๆให้กับน้องเจิดแค่ว่าพอดีแม่น้องเขาไปเคลียร์มาแล้วครับแสดงว่าคนที่ส่งมานี่ไม่ใช่แม่ของผู้เสียหายแล้วก็ไม่ได้มีความส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เสียหายมากนักแต่เหมือนกับเป็นตัวแทนในการส่งข้อมูลนี้เข้ามาในเพจของเจิดถูกต้องปะแล้วเขาก็เขียนข้อความต่อว่าไปเคลียร์มาแล้วและอยากให้มันจบเท่านี้ส่วนข้อมูลผมก็รู้มาเท่านี้เหมือนกันครับเพราะตอนนี้ผมแค่พยายามช่วยตามหาตัวคนร้ายส่วนรายละเอียดอื่นๆทางแม่น้องเขาไปจัดการต่อเองแล้วผมเลยรู้ข้อมูลมาแค่เท่าที่ผมส่งให้ครับเลยไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลไปมากกว่านี้ต้องขอโทษและขอบคุณทีมงานและทุกๆคนด้วยที่ช่วยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับโหเก่งนะไปตามเองได้แบบนี้ลองจินตนาการดูเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกล่อลวงหลอกให้หลงเชื่อแล้วตบทรัพย์นี่มันมีความผิดทางกฎหมายที่เป็นคดีอาญาและมีโทษจำคุกซึ่งไอ้เหี้ยมันหนักนะเว้ยมันหนักมากรู้ป่ะมันล่อลวงแอบอ้างสวมรอยแสดงเป็นบุคคลอื่นนี่มันเข้าข่ายคดีฉ้อโกงเว้ยในการพูดคุยครั้งนี้สมมุติมันคืนเงินแล้วจบเหรอแล้วเรื่องนี้ก็จะปิดเป็นเงียบงำดำดิ่งไม่มีการออกมาแฉไม่มีการออกมาพูดไม่มีการให้สังคมได้รับรู้เพื่อที่จะตีแผ่กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ที่มันประเด็นที่มันมีการไปโพสต์มีการไปพูดปากต่อปากกันว่าเทอร์โบแคนดังในเกมฟรีไฟโดยมีหัวหน้าแคนอย่างเจิดแม่งโกงเงินเด็กน้อย 30,000 บาทนี่คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ออกมาแจ้งให้กับน้องๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้ความจริงมันแฟร์ไหมอ่ะใช่ป่ะมันไม่แฟร์นะเว้ยใช่ป่ะจริงป่ะล่ะ
ใช่
มันไม่แฟร์นะมันจบไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้การที่มันเอาชื่อเสียงของเราไปแอบอ้างคนที่เขาเรียกว่าผู้เสียหายไม่ใช่เพียงแค่น้องที่เสียเงิน 30,000 กว่าบาทแต่หากเป็นพวกเราทุกคนที่อยู่ภายใต้ชื่อเสียงของแคนเทอร์โบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจิดถูกมองว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งโกงเงินเด็กน้อยคนอื่นที่รับรู้เรื่องนี้จะคิดยังไงกับเรื่องนี้จะเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงและเราจะไปอธิบายยังไงหมดทุกคนให้รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรหากไม่เอามาพูดคุยกันถูกต้องปะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเฮ้ยมันมีเงื่อนงำอะไรที่มันมากกว่านั้นมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่วันนี้เจิดและทุกๆคนตรงนี้แม่งต้องออกมาชี้แจงให้กับสังคมทราบว่านี่มันคือเรื่องที่แบบมีคนอื่นเอาเราไปแอบอ้างที่สังคมมองว่าเจิดและทุกๆคนในแคนนี้คือแคนที่พวกมึงแบบแม่งมิจฉาชีพไอ้เหี้ยพวกมึงแคนเทอร์โบแม่งระยำตำบอลโกงเงินเด็กนึกออกปะเด็กมันมองแบบนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกมุมอีกมิติหนึ่งที่เราไม่รู้อันนี้คือทุกตัวอย่างมันอาจจะด่าเราแรงกว่านี้ก็ได้ถูกไหมฮะหรือโอเคมันอาจ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ซึ่งเขาก็มองเราแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เฮ้ยเราต้องมาคุยกันในวันนี้ซึ่งนี่มันคือคดีฉ้อโกงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการแสดงเป็นบุคคลอื่นแอบอ้างให้หลงเชื่ออาศัยความไม่รู้หลอกเยาวชนสร้างสภาพจิตและหลอกให้เหยื่อแม่งหลงเชื่อโดยหลอกว่าเนี่ยเป็นบุคคลภายในของแคนเทอร์โบสนิทสนมกันกับเนี่ยพี่เจิดเลยกูอยากเข้าแคนใช่ไหมอยากได้อะไรยังไงอ้าวโอนมาทยอยหลอกจนเหยื่อหลงเชื่อสูญเงินไปกว่า 30,000 บาทคดีความนี้มีความผิดตามมาตรา341และ342 ติดคุก5ปีถ้าบักเจิดเอาเรื่องบักเฮียนี่มันจะติดคุก5ปีและเสียเงินค่าปรับ
โอ้ย
100,000 บาทนี่ยังไม่รวมอันนี้คือแค่จ่ายให้กับรัฐบาลนะไอ้ 100,000 บาทนี่เจิดไม่ได้เงินนะมันจะจ่ายให้กับรัฐบาลไว้น้องเจิดแล้วน้องเจิดมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับมูลค่าความเสียหายที่มีใครต่อใครก็ไม่รู้ที่เขามองว่าเจิดเป็นคนทำแคนนี้ขึ้นมาแล้วแม่งทำให้แคนเนี้ยเป็นเครื่องมือในการเอาไปหลอกเงินคนอื่นเจิดมีความเสียหายทางด้านชื่อเสียงสภาพจิตใจเสียเวลาทำงานไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้เป็นมูลค่าทางการเงินหมดเว้ยที่จะสามารถที่จะเอาไปแจ้งความดำเนินคดีกับบักหานี้ได้และเรื่องนี้ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครทุกคนก็สามารถเอาไปใช้สิทธิภายใต้กฎหมายเดียวกันในผืนแผ่นดินนี้เห็นปะว่ามันมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นมากมายกับบักหาส้นตีนนี่เพราะฉะนั้นแล้วมึงจะไปเคลียร์กันเองอ่ะแล้วพวกกูล่ะที่มันเอาแคนเทอร์โบไปใช้ล่ะครับโหลจะยังไง
อืม
แต่ผมคิดว่าแบบถ้าปล่อยไปมันก็โอ้โหยังไงแต่ผมแบบอยากเด็ดขาดก็คือแบบนั่นเลยอ่ะก็คือแจ้งอ่ะอยากแจ้งอ่ะอยากแบบถึงไม่ใช่เรื่องของเราก็เหอะแต่แบบจะบอกว่าไงอ่ะเหมือนที่พี่พูดอ่ะมันเสียหายถึงเราด้วยไง
ครับและมีหลายกรณีอันนี้เล่าให้ฟังเป็นเคสตัวอย่างนะคือกฎหมายอันเนี้ยมันจะอยู่ในขอบเขตแค่3เดือนเว้ยหมายความว่าถ้าเจิดวันดีคืนดีคิดอยากจะไปแจ้งความขึ้นมาเพราะมันมีความเสียหายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเจิดอีกต่อจากนั้นโดยที่เจิดยังไม่รู้แล้วมันเพิ่งแสดงผลมาหมายความว่าเจิดจะไม่สามารถที่จะไปแจ้งความได้ในอีก3เดือนข้างหน้าเรื่องนี้ก็จะยังคงเป็นเรื่องที่ซวยสำหรับเจิดและเจิดจะต้องมารับกรรมล่าสุดเมื่อไม่กี่ วันที่ผ่านมาได้คุยกับกูตู่ number one ตัวตึงวงการยิงหัวฟรีไฟเอารถมอเตอร์ไซค์ไปให้เพื่อนยืม เสร็จแล้วเพื่อนแม่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปยิงเขายิงแล้วโดนด้วยนะ ยิงโดนขาด้วยนะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าบักฮาตู่ซวยตู่จ่ายเงินราวๆเกือบ100,000 บาท ในการเคลียร์คดีความนี้มิหนำซ้ำรถนั้นแม่งยังเป็นของกลางถูกตำรวจยึดเอาไว้ ปัจจุบันนี้โดนยึดมาแล้ว 2 ปีรถซื้อมา 300,000 บาท ได้ใช้อยู่ 2-3 เดือน 2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้จับเลย เนี่ยกำลังจะเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่า เดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันไปสร้างเรื่องเอาไว้ แล้วเราอาจจะไม่รู้นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่แค่การจบลงกับเคสนั้น แต่มันคือการที่เราจะต้องออกมาแจ้งว่ากูไม่เกี่ยวนะไม่ว่ามันจะเอาไปทำอะไรต่อจากนี้ เจิดและทุกๆคนในเทอร์โบแม่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะเว้ยมันแม่งคือมิจฉาชีพนึกออกไหมมันเลยไม่จบมันเลยต้องออกมาคุยกันมันเลยเฮ้ยแม่งจบไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วผู้เสียหายน้องผู้หญิงวัย17 ปีคนนี้ที่ถูกโกง 30,000 บาท นั่นก็เป็นเรื่องของเขา
11พี่
11
ใช่ใช่ใช่
เด็ก11ใช่เหรอ
ผู้หญิง11ใช่11ปี
สองตัว
เด็กน้อย11
11เด็กป.5 เด็กผู้หญิงป.5
ใช้โฟนด้วยใช้โฟนด้วยน่าจะลูกคนรวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอายุ11นี่เงินมาก
โดนไอ้17 18หลอกอ่ะพี่ไอ้นั่นมัน18ม.6 มั้ง
อายุ11
หนึ่งเลยคือมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะแล้วมันเป็นวงการเกมเนาะเราก็ต้องเฮ้ยเอามาตีแผ่กันเพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับน้องๆในวงการเกมได้รู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วคราวหน้าไม่ว่าจะเป็นปื้ม RUOK เป็นแคน PS หรือแคน Turbo หรือแคนอะไรก็แล้วแต่อย่าได้ไปหลงเชื่อเชียวแล้วเด็ก11 ปีอีเหี้ยแม่งส้นตีนเนาะมึงก็ระยำตำบอลเหี้ยมึงเป็นคนยังไงวะจริงๆเจิดแม่งอ่ะมึงใส่มันสักบทเพลงหนึ่งดิมึงคุยกับมันอ่ะกูมันดูคลิปนี้เนี่ยทุกคนตรงนี้เนี่ยประมาณ10 กว่าคนนี่คือเรียกว่าแกนนำของแคนเทอร์โบได้ปะ
ใช่ใช่
ทั้งหมดตรงนี้ได้รับผลกระทบหมดเพราะว่าเราภายใต้ชื่อนี้ คนที่รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบผิดๆก็จะมองว่าพวกมึงเทอร์โบแม่งแย่ว่ะเด็ก11 ปีแม่งก็ไม่ละเว้นแม่งหลอกได้ยังไงวะแย่มากนึกออกไหมนึกออกไหมอ่ะต้องเจอสักหนึ่งซิงเกิลดิมีอะไรจะฝากบอกมันไหมกูว่ามันดู
ฝากบอกอะไรพี่ผมไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ
ขอพูดเอง
ไหนเปิดกล้องมาจัดไปหนึ่งซิงเกิลใครน้องจอนเหรอ
จอนนี่จอน
จอนมาดิ
กูพูดตรงๆนะเว้ยน้องมึงทำอะไรอ่ะมึงยอมรับผลที่ตามมาด้วย มึงไม่รู้เหรอเทอร์โบพวกกูมีกี่สาขา มึงไม่รู้พลังเจิดเกมซิ่งเหรอ ว่ามึงจะเอาชื่อพี่กูไปหลอกแดกตังเขาอ่ะแล้วมึงคิดว่ามึงจะรอดอ่ะ เห็นนี่ไหมมึงอยากโดนไหม
เฮ้ยไอ้นี่มันเอาจัดว่ะ
พี่แก๊ซนี่คือรุ่นใหญ่เทอร์โบนะคนเนี้ยบอกก่อน
ตอนป่าที่ถ้าน้องมันทำอย่างนี้อีกมันจะโดนอะไร
กูฝากถึงมึงนะเว้ยไอเด็กแปลกถ้ามึงมาเจอหน้ากูน่ะมึงจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไง
โอเคเอาเป็นว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเนาะมันก็จบลงด้วยดีอย่างน้อยที่สุดเลยวันนี้ผู้เสียหายวัย11ปีเด็กป .5 ได้เรียกร้องความเป็นธรรมขึ้นมาได้ในส่วนหนึ่งก็ยังถือว่าโอเคแต่ในส่วนของเราเราก็คงต้องมาแจ้งประกาศแล้วก็ชี้แจงให้กับทุกๆคนได้ทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรเนื้อก็น่าจะเป็นผลดีกับทุกๆคนตรงนี้มากกว่าด้วยนะครับอ่ะอย่างนั้นพี่คิดว่าถ้าเจิดมีเวลาเจิดก็ไปแจ้งความออนไลน์ไว้หน่อยแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันหน่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะหากมันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นในอนาคตภายใต้ชื่อแคนเทอร์โบนำโดยน้องเจิดก็จะได้ไม่เสียรู้ทางกฎหมายในอนาคตหากบักขานี่มันไม่หยุดทำแบบนี้คือโดยส่วนใหญ่แล้วรู้ไหมว่าเยาวชนที่ติดคุกก็คือเด็กอายุที่ต่ำกว่า18ปีที่ติดคุกอะเวลาที่มันออกจากคุกมา 40% ของคนที่ออกไปจากคุกหมายถึงว่าถ้ามี100คนออกมาจากคุกนะมันจะมี40คนเว้ยที่กลับไปทำเรื่องเดิมแล้วเก่งกว่าเดิมหมายความว่ามันมีโอกาสที่บักหานี่คือค่าเฉลี่ยใน 40% นั้นที่มันถูกจับแล้วมันจะมีเทคนิคในการจัดการเพื่อไม่ให้เหยื่อติดตามได้ในคราวหน้าเพราะวันนี้มันได้เรียนจบอีกหนึ่งใบประกาศนียบัตรทางการโกงนึกออกไหม
ประสบการณ์พี่
นึกออกไหมจากเรื่องนี้แล้วมันจะเก่งขึ้น
แล้วมันก็จะไม่พลาดทีเนี้ย
ใช่ครับ
มันฉลาดขึ้น
เชื่อเสียดายเนาะถ้าเราได้
เสียดายพี่
เนี่ยนี่คือนัดกันแล้วนะ
อยากไปบุกกับผมเตรียมใจจัดอะ
ด้วยความที่เราก็โกรธเคืองอะเนาะมันก็มาทำตัวไม่น่ารักใส่แคนเทอร์โบซึ่งพี่ก็มองว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยนี่มันก็คือเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่มันจะกลายเป็นมาตรฐานทางสังคมที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องและเราชาวฟรีไฟเด็ก FF จะไม่ได้มาถูกมองว่าเป็นเด็กเกรียนนั่นนู่นนี่ที่เราโดนบูลลี่ต่างๆนานาซึ่งมันสังคมมันก็มีความหลากหลายทุกๆเกมมันมีคนดีคนไม่ดีปะปนกันไปอย่างกูหนึ่งคนกูก็อยู่ฟรีไฟเหมือนกันการที่มีใครมาบูลลี่เกมที่กูเล่นกูก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นแฟร์เลยว่ะทุกๆเกมมันก็มีคนดีคนไม่ดีปะปนกันมาหมดแหละเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราในฐานะคนที่เล่นเกมนี้ก็อยากจะมาบอกให้ทุกๆคนฟังว่าเฮ้ยในมุมของพวกเราสังคมเราพวกเราก็รักกันเกื้อหนุนกันและเราเองก็เป็นบุคคลที่ทำมาหากินแล้วก็ใช้เกมนี้อาชีพนี้สตรีมเมอร์เล่นเกมในการเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างสุจริตฝากทิ้งท้ายนิดนึงบักหาที่ทำแบบนี้นะครับถ้าน้องเจิดเอามึงมึงกำลังจะติดคุก5ปีและเสียเงิน 100,000 บาทชีวิตมึงก็แขวนอยู่บนเส้นได้ดูหน้าพี่เจิดไว้กูจะซูมให้มันชัดๆนี่คือหน้าพี่เจิดนะครับก็น้องก็จุดธูปภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลจิตใจให้พี่เจิดใจดีแล้วก็ไม่เอาเรื่องมึงก็แล้วกันนะบักหำมันชื่ออะไร
วีรชาติเขาใส่เสื้อนักเรียน
น้องวีรชาติครับก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นถ้าวันนี้น้องเจิดเขามีจิตใจที่ผ่องแผ้ววันนี้กินข้าวอร่อยอารมณ์ดีไม่แจ้งความจับมึงมึงก็อย่าคิดว่าวันหนึ่งมึงจะไม่โดนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จุดธูปเนาะภาวนาดูว่าเจิดจะเอายังไงกับเรื่องนี้ก็ฝากลุ้นกันเอาไม่บอกด้วยก็ไปติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงเรื่องนี้แต่ถ้าวันหนึ่งมึงไม่หยุดนะครับวันหนึ่งมึงก็จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกเนาะ5ปี 100,000 บาทนี่คือโทษที่มึงจะได้รับนะครับ วีรชาติขอบคุณทุกๆคนมากๆวันนี้ดีใจที่มีโอกาสได้มาแสดงจุดยืนให้สังคมได้เห็นว่าเฮ้ยเราสังคมเกม Free Fire ก็รักในความยุติธรรมรักในความถูกต้องเราก็อยากจะทำให้สังคมนี้มันดีขึ้นเพราะถ้าเกิดสังคมนี้มันดีขึ้นมันสามารถอยู่ต่อไปได้อีกเรื่อยๆมันก็หมายถึงพวกเราก็จะยังมีความสุขแล้วก็ทำให้สังคมตรงนี้ของเรากับเกม Free Fire มันยังอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆฝากแคนเทอร์โบฝากน้องๆตรงนี้ทั้งหมดในแคนเทอร์โบนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับน้องๆทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับพี่แก๊ซเปิดเพจ GAZ X2 ช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลและแจ้งปัญหาต่างๆใครอยากจะติดต่อพี่แก๊ซผ่านช่องทางเดียวเท่านั้นเพจ GAZ X2 อย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกับพี่แก๊ซนะครับแล้วเจอกันในเพจ GAZ X2.